สถาบันโรคผิวหนังเขามีอะไรเพิ่มเติมให้เราได้ทราบเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันโรคโควิดนะคะไฟเซอร์รุ่นใหม่นะนะคะ
อืม
ที่บอกว่าเป็นชนิดผสมกันระหว่างสายพันธุ์อู่ฮั่นกับโอไมครอนนะคะ จากกระทรวงสาธารณสุขนะ ก็จะมีการเปิดให้บริการนะคะ เป็นเข็มกระตุ้นนะ แก่บุคลากรด่านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ประชาชนทั่วไป อันนี้คือตามลำดับเลยนะคะ ที่จะได้รับ
อืม
วัคซีนเข็มล่าสุดนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าคุณจะได้รับเข็มกระตุ้นอันเนี้ย คุณต้องได้รับวัคซีนเข็มล่าสุดนานเกิน สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ
อืม
ก็จะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ แต่ว่าวันอาทิตย์ขอหยุดหน่อยนะนะคะ เดือนนี้นะคะที่จะเปิดให้บริการนะคะ
อืม
ก็จะเป็นวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ นะคะมีนาคมนะนะคะ
อืม
เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนั่นเองนะคะ
อืม
หรือว่าถ้าแบบเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือช่วงเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
เขาจะแปลเออเขาจะแจ้งอีกค่ะ
ใช่นะคะ ที่ชั้นสิบสองเอ
ที่ไหนชั้นไหนอ่า
นะคะ ของอาคารสถาบันโรคผิวหนังนะคะ ก็คืออยู่ตรงถนนราชวิถีนะคะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ
อืม
ใช่นะคะ ไปง่ายๆเลย
เอากี่ปีขึ้นไปล่ะบริแล้ววัคซีนเนี้ย
อันนี้ก็ต้อง สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
เป็นไฟเซอร์ฝาสีเทา
อ๋อก็สิบสองปีขึ้นไปเป็นอ่าโอ่เค
นะคะ ใช นะคะ เขาจะมีการเลือกรูปแบบการฉีดแบบเต็มโดสครึ่งโดสนะคะ เป็นลักษณะของการฉีดเข้าผิวหนังเนาะนะคะ ชั้นผิวหนังนะนะคะแล้วก็จองคิวล่วงหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม อืม
ที่เว็บไซต์เนาะของ โควิด สิบเก้า นะคะ ดอท ไอ โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็จองคิว
สลัด
จองคิว
วัคซีน
จองคิวเนี่ยต้องหนึ่ง หนึ่งวันก่อนที่จะฉีดนะนะคะ
อืม
เออ นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณจะไปฉีดตอนตอนบ่ายวันนี้แล้วคุณไปจองคิวตอนเช้าไม่ได้นะ ต้องก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะใช่
ถ้านั่นแล้วก็ไปตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชันวัคซีนบางซื่อได้
ใช่แล้ว
ว่า เราลงทะเบียนเรียบร้อยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
อ่า
ท่านที่ไม่สะดวกที่จะจองคิวล่วงหน้าก็เนี่ยค่ะ ไปแบบว่า walk in ได้ได้เช่นเดียวกันด้วย
วอล์กอินเข้าไปได้โอเค ตามนั้นเลยค่ะ